สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มีสาระน่ารู้ มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ผู้ที่ป่วย6โรคนี้ ห้ามดื่มกาแฟโดยเด็ดขาด คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ถ้าหากพูดถึงกาแฟนั้น ก็คงจะต้องนึกถึงกลิ่นหอมๆของกาแฟเลยค่ะ และกาแฟเป็นเครื่องดื่มที่ปลุกสมองให้ตื่นตัว และเพิ่มความสดชื่นให้แก่ร่างกาย คลายความเหนื่อยล้าทั้งกายและจิตใจ และกาแฟที่ดื่มกัน ก็มีคุณประโยชน์ที่หลากหลายมากมายเลยค่ะ เชื่อว่ากาแฟนั้นยังอาจมีประโยชน์ทางด้านแพทย์ด้านอื่นๆ เช่นป้องกันโรคพาร์กินสัน โรคนิ่วในถุงน้ำดี โรคเบาหวานชนิดที่ 2 โรคเกาต์ โรคอัลไซเมอร์ โรคมะเร็งกระเพาะอาหาร โรคมะเร็งปอด และมะเร็งเต้านม เป็นต้น แต่ต้องระวังเรื่องปริมาณกันด้วยค่ะ เพราะร่างกายของคนเรานั้นควรรับคาเฟอีนในปริมาณไม่เกิน 300 มิลลิกรัมต่อวัน หรือประมาณ 2-3 แก้วต่อวันค่ะ ผู้ที่มีโรคประจำตัวดังนี้ไม่ควรดื่มกาแฟค่ะ ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร ควรงดกาแฟ เพราะคาเฟอีนในกาแฟนั้นจะกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำย่อยในกระเพาะอาหารออกมามากขึ้น ก็จะยิ่งเพิ่มกรดในกระเพาะอาหารให้อักเสบมากขึ้น ส่งผลทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหาร ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ โดยเฉพาะเวลาท้องว่าง ผู้ที่เป็นโรคหัวใจ คาเฟอีนจะทำให้หัวใจทำงานหนัก ถ้าเป็นคนชราที่เป็นโรคหัวใจอยู่ คาเฟอีนในกาแฟจะทำให้การทำงานของหัวใจมีประสิทธิภาพมากเกินไป อาจทำให้หัวใจเสื่อมเร็วขึ้น ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง คนที่มีโรคความดันโลหิตสูง จึงควรต้องระมัดระวัง คาเฟอีนในกาแฟนั้นจะทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น การสูบฉีดโลหิตมากและนานขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟในตอนเครียดหรือช่วงที่ร่างกายมีภาวะกดดันมากเป็นพิเศษ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน คาเฟอีนในกาแฟส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงหรือสูงขึ้น และมีผลทำให้ไตรกลีเซอไรด์กรดไขมันอิสระสูงขึ้นอีกด้วยค่ะ ผู้ที่มีผลกระทบต่อการดูดซึมวิตามิน B1 วิตามิน B1 เป็นวิตามินที่มีคุณสมบัติช่วยรักษาสมดุลและความมั่นคงเกี่ยวกับระบบประสาทภายในร่างกาย ดังนั้นผู้ที่ร่างกายขาดวิตามิน B1 อยู่แล้ว ควรงดดื่มกาแฟ เพราะคาเฟอีนจะยิ่งเข้าไปขัดขวางกระบวนการดูดซึมของวิตามินดังกล่าว ทำให้การทำงานบกพร่องมากขึ้นได้ ผู้ที่เสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุน การดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนอาจทำให้แคลเซียมถูกขับออกทางปัสสาวะมากขึ้น จนกระดูกอ่อนแอลง เนื่องจากคาเฟอีนมีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการขับปัสสาวะ หากดื่มกาแฟติดต่อกันเป็นเวลานานนั้น ย่อมทำให้ร่างกายสูญเสียแคลเซียม จนนำมาสู่ความเสี่ยงของภาวะการเกิดโรคกระดูกพรุนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ